สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาที่
เมกาพาซ่าสะพานเหล็ก
กา พาซ่าสะพานเหล็ก เขามากันจนเบื่อแล้วเธอไม่เพิ่งมา
เอ้า วันนี้ไม่ได้มาธรรมดา
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาซื้อของสิคะเกือบทุกร้าน
นี่
ร้านไหนเปิดก็เข้าทุกร้าน
เราจะมาเดินในเมกาสะพานเหล็กว่าร้านไหนมีของขาย20 บาท
20 บาทต่อร้านนี้เหรอ
20บาทต่อร้าน
ถึงมา
ร้านไหนมีอะไร20 บาทซื้อ1อัน เด็กๆเปิดเทอมน้องๆคุณหนูเปิดเทอมปุ๊บมีเงินอยู่20 บาท เข้ามาเมกาไม่รู้จะซื้ออะไรของเล่นมีอะไร แล้วมาซื้อได้เลย แต่วันนี้ scope ของเราคือต้องเป็นของเล่นกับขนม
ค่ะ คือไปหลิน20 บาทต่อร้านเหรอ
ใช่ก็คือวันนี้ให้น้องหลิมไปเลยเนี่ย 20 บาท
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อร้านเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรไป เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ถามกันทีละร้าน
มาถึงเราก็เจอร้านนี้เลยค่ะด้านข้าง
เข้ามาปุ๊บถามเลยสวัสดีครับมีของ20 บาทไหมครับ มีขายอะไรที่20 บาทไหมครับไม่มีนะครับผ่านไปร้านแรกไม่มีครับ
ไม่มี
ไหนเรามาถามร้านที่2ครับขอโทษนะครับ มีของขาย20บาทไหมครับ
สวัสดีค่ะ 20 บาทลุ้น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 
มีไหมลุ้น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  ไม่มีเอาโหร้านที่2ไม่มี
ไม่มีเลยอ่ะพี่โบ
เอ๊ะร้านนี้น่าคุ้นๆว่ะ
ร้านนี้นะคุณฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับร้านใครเนี่ยร้านใคร
ร้านคุณเองเหรอวะ ร้านคุณเองเหรอวะ
เหมือนแบบมาโฆษณาร้านอ่ะทิ้งลิงก์ไว้หน่อยมีอะไรติดต่อหน้าร้านพี่ต้อมพี่ตั้มอ่ะพี่ตั้มเป็นไงครับหน้าร้าน
ทิ้งให้หมดเลย
สบายดีครับ
สบายดีนะมาอะไรมีหาพี่ตั้มไม่ต้องถามพี่โบถามหน่อยครับวันนี้เราจะซื้อของ20 บาทมีอะไรครับ
เฮ้ยพี่โบให้นี่ไงอาที20 บาท
เฮ้ยใจเย็น
เอ้ย
เอาไม่ได้เหรอ
เอามีอะไรบ้างครับ20 บาท
โอ้โอ้
มีแฟ้ม20 บาทเอาปะล่ะ
เอามีแฟ้มฝากขาย20 บาท
โอ้ Love Live นี่นะเอาอะไรเนี้ย มันมีผู้หญิงเยอะดี
อ๋อเรายังมีของ 20 บาทอยู่เนาะ
ตุ๊กตา20 บาทได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
อยากจะคุยกับร่างมะม่วงไหมครับ เอาอันไหนอะ
เอาลายเนี้ยค่ะ เราไม่รู้จักกันนะ
ไม่เอา
โอ้โห
ต้องถ่ายรูปตอนส่งมอบไหม
โอเค
ประมาณนี้แหละ
โอเค
ดีค่ะ
นี่คนนี้เลย ถามครับมีของขาย20 บาทไหมครับ
มีครับ
มีไหนอ่ะ
20 บาท อันไหนคะ
เนี่ยโบจะเอาอันไหนครับ
โอ้
เพื่อนด้วยพี่บอกเพื่อนเยอะ
มีเยอะอันเนี้ยในกระจาดเนี่ย ให้เลย20 บาทเลือกไปเลย
นี่กระจาดนี้20 บาท
กระดาษนั้น20 บาท
ใช่แต่ไม่ใช่ตัวใหญ่นะตัวเล็กเนี่ยเลือกไปเลยเนี่ย20 บาทมี
หลินเลือกไปใบหนึ่ง
อ๋อ อันนี้นีออนป่ะเนี่ยเอ้ย เอาอันนี้ดีกว่า มันเรืองแสงได้ นี่ค่ะอันหนึ่ง
โอเคให้พี่เขาไปขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
20 บาทนี่เราได้2เจ้าแล้วไป หลินเดินลุยต่อเลยนะ
ต่อค่ะ
มีอะไรถามเลยครับ พี่ถามเองร้านนี้ ขอโทษนะครับมีอะไรขาย20 บาทไหมครับ
มีน้องทอยค่ะ
มีอะไรขาย20 บาท พี่โห
เอาไปเลยค่ะ เอาไปเลยค่ะ
เอามาเลยค่ะมีอะไร20 บาทไหม
ร้านกันนะ
มีร้านเหรอครับ
ไม่น่าจะมีครับ
เฮ้ยนี่เมื่อกี้พี่โบขาย RG 20 บาท
พี่โบครับ เดี๋ยวผมควักให้
อย่าเลยโอเคขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้านมิวทอยนะครับ
มิวทอยค่ะ
มาเราเดินต่อไปโทษนะครับมีอะไร20 บาทไหมครับอะไรก็ได้ครับ20 บาทชิ้นหนึ่งครับ ได้ครับจิ้งจกเท่าไหร่
จิ้งจกเท่าไหร่อ่ะ
จิ้งจก 15 มีเตือนทอนกลับมาด้วยหลิน
15 เฮ้ย
เอาเหล่าหน่อยหรือจิ้งจก
เอาจิ้งจกค่ะขอบคุณค่ะ
อีก 20 บาท
20 บาทได้มาแล้วเย่
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หลินช้อปปิ้งสนุกไหมวันนี้
เรื่อยๆสนุกค่ะ20 บาทก็ช็อปได้ค่ะ <laughs>
นี่ โหเขากำลังลงของพอดีเลย เราถามร้านนี้ดีกว่ามี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีของ20 บาทไหมครับอยากซื้อของ20 บาท อะไรก็ได้20 บาทมีเปล่าเจ้าของร้านถึงกับงงครับ
20 บาทเหรอคะ
20 บาทป่ะ
คืออะไรอะตะไบแล้วเหรอ
นี
โอ้ย่แต่เขาไม่ให้คนอื่นนะเขาให้เรา
ให้เราโอเคป่ะ
<laughs> มานาคาเดียนะคะรู้จักกันอยู่แล้ว
ไปเดี๋ยวพี่ ขอบคุณนะคร
ขัอบคุณนะคะ
บขอบคุณนะครับ
อันนี้คือลดราคา
เดี๋ยวจะไปตลาดตะไบฟันหลินอันนี้
ขอดูหน่อยพี่โบ
<laughs>
โอ้ยหลินจะเอามาละตะไบระบาย
ขอบคุณนะครับ
ตะไบเล็บนะคะ
นี่อย่าลืมนะมาอาคาเดียมากันได้มาอาคาเดียด้วยอย่าลืม
ค่ะ
มาสะพานเหล็ก
เออใช่
เราไล่ข้างล่างกันต่อป่ะ นี่เราถามเลยป้าบร้านนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไร20 บาทไหมครับ
ขอบอกก่อนอย่างหนึ่งปกติเวลาเราซื้อซองใส่ BNK เนี่ยเราซื้อที่ร้านนี้
อ๋อ๋
อ อมา
ซองที่เราใส่สำหรับใส่รูปอะ
อ๋อร้านนี้ใช่ไหม
โปรเซสนะครับร้านนี้เลย
ใช่โอ้ร้านนี้เขาบอก20 บาท
ให้20 บาท
<laughs> ไป ไป
ขอบคุณมากมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
นะ
อันนี้เนี่ยของเขาสามร้านเลยพี่โบ
ให้ ซองใสนะฮะ
นี่ของ3 ล้านหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้3 ล้านถามร้านเดียวหมดเลยนะ
โอเค3 ล้าน
3 นี่ได้เลยนี่20 บาท
เอ
ให้พี่ถือเล่นดีกว่าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเราสนุกแล้วเนี่ยสนุกแล้ว
สวัสดีค่ะมีอะไร20 บาทไหมคะ
20 บาทครับขอแค่20 บาทครับ นี่
เอ้
20 บาทโอ้ยหลินนี่มึง
ย อันนี้หลินชอบมากค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
ดูนี่20 บาท
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยๆนะคะ
ครับโอ้นี่ 20
ร้านตรงนี้นะตรงซอยตรงข้างบันไดเลื่อน
แวะมาดูนะ
นะเขาเลือกซอย9 เลยซอย9
บันไดเลื่อนชั้นหนึ่ง
ซอย 9 เนาะ
ซอย 9 ใช่
เดี๋ยวเราเดินไปต่อเก็บรายๆเก็บทีละซอยไม่บอลนี่เราได้หลายอย่างอ่ะเนี่ยมีคาถามีม้ามีตะไบไว้ฟันหลินละ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ขอโทษนะครับมีอะไร20 บาทไหมครับ ใช่ครับอะไรก็ได้ครับ20 บาทก็ได้ครับ
ใช่ค่ะอะไรก็ได้เล็กๆเล็กๆน้อยๆตัวต่อนะคะเป็นตัวต่อ
ชิ้นหนึ่งครับอันไหนลินเลือกอันไหนอันไหนชิ้นหนึ่ง
อ๋อขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะแอนแมน
20 บาทโอเค
พี่โบ
เอาไปเลยครับ20 บาท ขอบคุณนะครับเราได้ละ20ต่อไป
ได้แล้วมาต่อ
ขอโทษนะครับมีอะไร20 บาทไหมครับ นี่โอ้เฮ้ยพวงกุญแจหลิน
พวงกุญแจนี่คือทั้งกองเลยว้าว
ไม่เขาจะมีให้เลือกไงว่าไหนราคา20 บาท30 บาทไง
อ๋อ
ค้าไป
ค้า
นี่แบบว่าใครที่เป็นสายคุยจะชอบมากเลยอ่ะอาจจะเจอตัว limited ก็ได้
นี่ไงหลินเจอแล้ว นี่ป่ะ 20
แองกี้เบิร์ดตอนโตเหรอ
ไม่ใช่ Angry Bird อันนี้ใครครับ ดิจิมอน
อ๋อ
เอาไปจ่าย 20ขอบคุณนะครับนี่โอ้โห20
ขอบคุณค่ะ
บาทได้อีกแล้ว เดี๋ยวถาม มีอะไร20 บาทไหมครับ
ยังไม่มีนะ
เท่าไหร่ครับ
เฮ้ยมี
20เอาไปเลยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้โหขอบคุณนะครับ20 บาทอันนี้
พ่อแม่นะฮะสามารถพาลูกๆไปซื้อของได้อยู่
โอ้โห นี่ได้ด้วย20 บาท
เฮ้ยพี่โบชอบกบไม่ใช่เหรอ
นี่ไงกบ
อันนี้
เอาไป
บีบเสียง
ตัวอะไรมันร้องได้ด้วยเหรอ
เอาไปแบ่งกับหลิน
นี่
อุ้ยตายแล้ว
นี่ โอ้ยบอกแล้วว่า20 บาทนะมาซื้อของได้อะเดี๋ยวไล่แล้วเดี๋ยวเราวนออกตรงนู้นเลย มีอะไร20 บาทไหมครับ
<laughs> ชี้เลยเอากี่
<laughs>
เฮ้ยน่ารักอ่ะหลินดู
ชิ้นลูก
เอามาเลยหลิน
ปิกาชูป่ะ เฮ้ยสงสัยจะได้เสียเยอะเนี่ย
เอามาหลินอะไรก็ได้รวมกันแล้วห้ามเกิน20หลินเอามา
เอาตัวที่มันมีอย่างนี้ละกันมันน่ารักดีอะ
โอเค20 บาทครับขอบคุณครับ
หลินให้พี่บอลกับพี่โบนะคนละตัว
นี่ดูดิเนี่ยเราพก20 บาทเราก็ซื้อหมากฝรั่งให้2 ชิ้นแล้ว
เย้
ของญี่ปุ่นด้วยอันนี้ร้านอะไรครับชื่อร้านอะไรครับ
ของญี่ปุ่นด้วย
นี่ร้านขนม
ร้านขนมนะขนมญี่ปุ่นนะอยู่ในเมกาชั้นหนึ่งนะ
ค่ะ
โอ้นี่20 บาทซื้อได้นะครับ โอ ถูกและดีมีในโลกขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โทษนะครับมีอะไร20 บาทไหมครับ
ไอตัวที่เป็นมีหมวกมีฐานนะครับผมที่มันสูง 75
เย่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 
ภายในอะครับ
นี่หลิน
ที่มันมีไฟหลัง
อันไหนครับ 20นี่ไงนี่ไงถุงดินสอ
เฮ้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ
หลินเลือกเลยอันนึงเอาสีดำสีดำ
แมวต้องสีดำค่ะ
มาเลย20 บาทจ่ายเข้าไป
เซเลอร์มูน
น่ารักน่ารัก
น่ารักอ่ะ
ถือมาเป็นก้อนเลยนะแต่ซื้อร้านละ20
ขอบคุณค่ะ
ไป
รวยมากอะวันนี้รวยบอกเลย โอ้ยลินอยากได้อันนี้20 บาทค่ะ
โทษนะครับมีอะไร20 บาทไหมครับ
มันน่ารักอะ
เอาครับขอแค่20 บาทครับ
มันมีคนน่ารัก
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ครับ20
เลย
บาทครับวันนี้เขาไข่ให้แล้วมันต้องมีแน่เลย
โอเค20 บาทนะสักอันหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะคะขอคุยก่อนเอาตัวนี้ละกัน
ได้ครับ
โทษนะครับรู้สึกว่าร้านนี้จะมีช่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช่องอะไรครับ
โอ้โหทอยครับ
โอ้โหทอยแอบส่องอยู่ครับ
โอ้โหทอย
ครับ
Channel ดี
ครับ
ขอบคุณ
อุ้ย
ครับ ไป โทษนะครับมีอะไร20 บาทไหมครับ
จะซื้อไปให้เด็กครับ
อะไรก็ได้ค่ะ
ซื้ออะไรก็ได้ครับ20 บาทครับ
อะไรก็ได้ค่ะนี่เรากวนเปล่า
<laughs> นี่
ไม่เคยทำอย่างนี้อ่ะ เคยแบบว่าซื้อก็ซื้อเป็นพันไปเลยอ่ะ
นี่ นี่
ซิลิโคนให้
ซิลิโคนเลยครับ
ใช่
อันนี้ใส่อะไรครับ
ใส่จอยครับ
ใส่จอยของอะไรครับอันนี้
จอย Xbox ครับ
จอย Xbox ไปเลย20 บาท
พี่บอล
พี่บอล
เฮ้ย
20 บาทบอกแล้วใส่จอย Xbox
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ตายแล้วกูได้ของนะ
นี่ไงบอกแล้วว่าได้ของ
พี่พ่อเนี่ยจริงๆเขามีแต่ว่าเขาขายเป็นอย่างเงี้ย
เล่นเครียด
ไง
คืออย่างเงี้ยกล่องละ20 บาทแต่ว่าต้องแบบว่า ยกนี้
แต่เราต้องการแค่20 บาทแต่โจทย์เรา
ไม่เป็นไร
มีไหนเสร็จอะไรก็ได้ครับ20 บาทนั่นเลยครับมาเลยโอ้โหมาแล้วนี่โยนมาแล้ว
นั่น ปาใส่พี่ชายเลยก็ได้ค่ะ
20 บาทจ่ายเลย หลินจ่ายเลยครับจ่ายเลยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่เอามาดูกล้อง
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยนี่
เลโก้คุ้นๆนะ
อะไรอ่ะแฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ใช่
แบ็ควินโดว์ป่ะ
แม็กวินโด
อ๋อ
โอ้โหนี่จะแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเดียวไม่ได้ลูกมาเราไปกันต่อถอยหลังไปทางโน้น
มา ต่อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไร 20 บาทไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
20 บาทครับวันนี้เรามาซื้อของ20 บาทครับ
เท่าไหร่
<laughs> ได้ครับเท่าไหร่ครับ
20 บาทครับ
20 บาทหลินจ่าย
ขอบคุณค่ะ
นำร้านอะไรครับเนี่ยร้านอะไรผมไม่เคยเห็นเลย
ดีทอยกันดั้มครับ
ดีทอยกันด้ามาโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับชั้นสองชั้นสองแวะมาได้ ไป ต่อไปเราไป
ว้าว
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 เฮ้ย อันนี้ของลิน
น้องลินโทษนะครับมีอะไร20 บาทไหมครับ มีเปล่าลินไม่ต้องดูเขาไม่มี
เราจะได้ซื้อมากกว่า20 บาท
เราจะได้ซื้อมากกว่า20 บาทลินกลับมา ขอบคุณครับ ไม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำงานก่อน20 บาทลูกมา
เดี๋ยวมา
โทษนะครับมีอะไร20 บาทไหมครับ อะไรก็ได้ครับ20 บาทครับ อันนี้ตารามใช่ไหม ได้เอาไปเลยลิน
ว้าว ขอบคุณค่ะหลินชอบเล่นสลามค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับร้านอะไรครับร้านไดมอนด์
ขอให้รวยๆค่ะ
ไดมอนด์ทอยมีทั้งข้างบนข้างล่างใช่ไหมครับ มีตรงไหนบ้างครับไดมอนด์มีร้านไหนบ้างครับ มีด้านล่างแล้ว มีข้างบนนะมีสองทางโต๊ะตรงกลางเมื่อกี้ไม่ได้ดูคนเยอะร้านเขาใหญ่ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
มา ต่อไปหลิน โทษนะครับมีอะไร20 บาทไหมครับ ปุ่ม Nintendo Switch มา 20 บาท
มาพี่บอปะ
จะได้ใช้งาน <laughs> ร้านนี้เราซื้อบ่อยซื้อบ่อยร้านนี้ซื้อบ่อยนี่อันนี้ว่าคอสซิ่งลิ้น
เยี่ยม อ๋อคือพี่บอซื้อมาจากร้านนี้เหรอ
ใช่ตัว
พวกแบบ Nintendo
พี่ซื้อตัว limited ที่นี่
อ๋อ
ร้านนี้จะตัว limited ค่อนข้างจะเยอะเอามาเลยครับมีสีอะไรบ้างครับเอาสีดำเลยจบ นี่ครับ20 บาท
ค่ะ20 บาทรับแล้ว
20 บาทเย้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เย้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่โอ้ไม่แถมให้
เดี๋ยวนะซื้อ20 บาทแถมของ
ไม่ใช่เราซื้อประจำอย่าเพิ่งอันนี้ก่อนอ๋อขอบคุณครับร้านอะไรนะครับแนะนำหน่อยครับ
ร้านโชคดีเกมเมกาค่ะ
ครับนั่นที่ซื้อผมเคยซื้อที่นี่นะที่เอาเครื่องสวิตช์อะ
อ๋อที่พี่บอกที่เราเคยแบบได้รางวัลแล้วเราเอามา
ตัวลาย
turn สลับกันเนาะ
ในใช่เรามา turn ที่นี่แหละร้านนี้ดีน่ารักดูแลดีตลอดพี่เลยต้องถามก่อนขอบคุณนะครับ
อ๋อ โอเค ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเอาไปแจก
แถมให้อีกค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเอาไปแจกลูกเพจต่อ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่โบไปแจกลูกเพจต่อ
แล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันปะ
อ่ะ พี่โบนำ
มีอะไร20 บาทไหมครับ เลือกมาอันหนึ่ง
หรือเลือกได้เลยนะเอาอันนี้น่ารักอะ
ป่ะ
ตัวอะไรไม่รู้อะดูน่ารักดี โอเค
โอเค 20 บาทขอบคุณนะครับ
พี่โบ ขอบคุณค่ะ
นี่เราไล่หาไปเรื่อยๆไปเราไปโทษนะครับมีอะไร20 บาทไหมครับ
20 บาทนะครับ
<laughs> ลิน
มีครับ
มีอะไรครับ
นี่ครับ
มี
เฮ้ย
เป็นน่าจะเป็นหัว Gundam ครับ
ของดีของดี
อันไหนครับหัวกันดั้ม
แดงๆนะครับ
อ๋อเอามาครับ20 บาทครับ
โอเคครับ
เฮ้ยได้ด้วยหลินมี20 บาท
แถมยังเป็นหัว Gundam ที่พวกเราชอบด้วยนะอันนี้20 บาทจริงจังเลยอะ
โอ้นี่20 บาทจริงจังเลย
อันนี้มาจากรายการอะไรครับ
Spirit Channel ครับ
Spirit Channel
ครับเดี๋ยวจะเข้าไปติดตามนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับมา
ครับผมแพ็คให้ไหมครับ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องอย่างนี้เลยใส่ถุงอย่างนี้เลย
ไม่เป็นไรครับใส่ถุงเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ 20 บาทครับ
ว่าแต่มีถุงเพิ่มไหมคะ
ได้
โอ้ยซื้อเขา20 บาทขอถุง
แก 20 บาทแกขอถุงเขาอีกอันนี้20 ก่อนครับเอาครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เขาขายแค่10 บาท spinner
เขาบอกว่า20 บาทไม่ขายขาย10 บาท
ลดราคาค่ะ
อ๋อลดราคาจริงจังเลยนะเนี่ย
นี่โอ้โห เอาไปเลยหลิน
สีนี้สวย ขอโทษนะคะ ค่ะ พี่บอลเอาสีไหนอีกสีหนึ่งสีขาวปะเอาสีนี้ไหมสีแบบนี้ไหมพี่บอล
แจ๊ดแจ๊ดหน่อย
หรือว่าสีอันนี้
เออ
อ่ะพี่บอลชอบ
<laughs> นี่พกเป็นปึกเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โทษนะครับมีอะไร20 บาทไหมครับ ไหนครับไหนครับ20 บาทอะไรก็ได้ครับ20 บาท
อะไรก็ได้20 บาทนะคะ
อ๋อมี20ไหมครับแบบแบงค์20ใบเดียวเลยครับ ลดได้20เอาก็ได้ครับไหนก็ได้ครับมา20 บาทครับใช้แบงค์20ใบเดียวซื้อครับอะไรมือได้ครับโอ้โหลดให้ด้วยขอบคุณครับอันนี้ใส่มืออะไรครับ
ขอบคุณค่ะ
figure ของ Figuarts ใช่ไหมครับ Figma
มืออย่างนี้
นี่เขาลดให้ด้วยนะ
ได้หลิมจ่ายเงินให้ยัง
จ่ายแล้วครับ
โอ้ย
<laughs> ลินเบอร์โอเคไปพร้อมไปกันต่อโทษนะครับมีอะไร20
มาค่ะ
บาทไหมครับ ได้ครับ
ได้หมดเลยค่ะ
จริงๆมาเนี่ยเราหาของ20 บาทได้เลยนะ
มีเกือบทุกร้านเลยนะ
โอ้ยขอบคุณนะครับมีที่เกิดทุกร้านเลยเนี่ยเข้ามาขอบคุณนะครับชื่อร้านอะไรครับ
ขอบคุณค่ะ
ปาร์คแลนด์ทอยครับ
ปาร์คแลนด์ทอยนี่ดู ขอบคุณนะครับดูบอกเห็นไหมบอกแล้วเราพก20 บาทเราก็ได้ของ มีอะไร20 บาทไหมครับ
20 บาทเหรอพี่
ใช่ขอแค่20แบงค์20ซื้อได้ครับ
เอาไปเลย
20 บาทใช่ป่ะพี่
20 บาทร้านอะไรครับร้านนี้ครับ
ร้านฮอปปี้เกมครับ
ฮอบบี้เกมนะครับโอ้โหอันนี้ขายอะไรครับร้านนี้ขายอะไรครับหลักๆครับ
หลักๆขายสินค้าแฮชโกครับ
ฮัสโบนะเอาแวะมาได้ชั้นอะไรนะชั้นนี้ชั้น
ชั้นสาม
3
อืม
20 บาทมีครับ
<laughs> อะไรก็ได้ครับมา
หู20 บาทจริงดิ
จริงครับเนี่ยครับแมวเหมียว
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ย
มีเพจอะไรบ้างครับมีเพจอะไรที่ดูได้ครับ
เพจฮอบบี้เกมครับ
ฮอบบี้เกมนะครับ
ทาง Facebook ได้เลยครับ
ได้ครับขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ถูกใจที่สุดแล้วอ่ะ
โอ้
ให้ตามหน้าตาคนซื้อครับ
<laughs> โอ้
พูดอย่างนี้เอาใจมาอีก20 บาทมาเลย
พอแล้วพอแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โห
ไป
ตะมุตะมิ
เราเดินกันต่อไปร้านอื่นกัน
โอ้โหพี่โบ
บางร้านเราก็ไม่กล้าถามนะ
<laughs> อยาก
เราลองถามนี้อันนี้ผมว่ามีแน่นอนเลย
มีอะไร20 บาทไหมคะ หรืออะไร
นี่
ลูกผางที่เนื้อปลาเนาะ
ลินเข้าไปเลยลินเข้าไปเลย
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ
ว้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ20 บาท
20 บาท มีค่ะ
ล้างสต็อกกันไป
ขอบคุณ ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านเทอร์โบชั้น3ค่ะ
เทอร์โบชั้น 3 เย้
เทอร์โบชั้น 3
ร้าน
นาริ ตา
นาริตา
อ้าวอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไร20 บาทไหม
ไม่มีครับ
ปากกลับ
ไม่น่าถึงครับ
มา
เศษชิ้นส่วนไม่น่าถึง
เศษชิ้นส่วนอะไรมีไหมเหรอ20 บาทอ่ะ
ไม่รู้ตู้น้ำแข็งมีไหม
โอ้อยากได้อีวีตัวนั้นจังเลย
โอ้ยไม่ไหวแล้วนี่น้ำลายหก
ไม่น่ามีนะพี่โบ ของฝากขายหมดเลยอ่ะ
ครับวันนี้นะครับร้านนาริตะจะมีของ20 บาทหรือไม่จบแล้วหลินพยายามส่อง20 บาทอยู่ใช่ไหม
เปล่าสองตัวที่ชอบ
ทุย
เขามีตัวที่หลินชอบเยอะ
โอเคขอบคุณมาก พี่ว่าชั้น4เนี่ยของเราน่าจะหม
เจอแล้ว
ดงบประมาณชั้น4นะตอนนี้
เดินหน่อยเดินหน่อย โซนนี้จะเป็นโซนของเล่นขายส่ง
อืมส่วนใหญ่เขาจะขายเป็นพวกแบบว่าแน่นอนถ้าเราซื้อเยอะๆมันก็ถูก
โทษนะครับมีอะไร 20 บาทไหมครับ
มีไหม 20 บาทเอามา
20 บาท
มา
เฮ้ยมี20 บาทด้วย
อันนี้20 บาท
20 บาทเหรียญ
20
อ๋อ 20อันนี้คืออะไรครับอันนี้เป็นอะไรครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ตัวปล่อยบาคุกัน
อ๋อ20
ครับผม
บาท
ยิงใส่หน้าพี่
ชื่อร้านอะไรครับร้านนี้
ร้านปอปรินครับ
ร้านปาปารินี่นี่นะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคร
คัรับ
บ
มาแล้ว
ยินดีครับยินดีครับ
เอาสองฝั่งเลย
ครับผม
ขอบคุณนะคร
ครัับผม
บ
เรียบร้อยแล้วพี่บอล
มีอะไร20 บาทไหมครับ
20 บาทนะ
อะไรก็ได้ครับ20 บาทครับ
อันนี้25อันนี้ลดให้อ่ะ
เหลือ
โอ้โห
โอ
25 ให้
้
25 ให้20
20
อ๋อที่แบบว่าเป็นนาฬิกาข้อมือ
25 20 โอ้อันนี้นะครับนี่ขอบคุณนะครับร้านอะไรครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนทอยครับ
เย็นทอยนะครับ
นี่
ขอบคุณนะครับ เห็นป่ะได้แล้ว20 บาทบอกเขา
คือจะบอกว่าร้านนี้หลินแอบไปซื้อตุ๊กตาเจ้าหญิงบ่อย <laughs> สวัสดีค่ะ มีอะไร
มีอะไร20 บาทไหมครับ
20 บาทไหมคะ
มีค่ะ เยอะเลยค่ะเยอะ
ลิ้นเลือกเลยค่ะ20 บาท
เอาสีอะไรคะ
สีขาวว่าเรา2อันเป็นฮาร์ล็อกเกอร์
โอ้ย
20 บาทเต็มไปหมดเลย
อุ้ยขอดูหน่อยค่ะ
โอ้โห
อุ้ย
19 บาทวันเดียว บอกแล้วยุคนี้20 บาทก็ซื้อของเล่นได้
อีกใบหนึ่งได้ไหมอะพี่โบ ส่วนตัว
อาจจะซื้ออะไรซื้อไปน้องหลินนี่เป็นร้านแรกที่น้องหลินควัก2 ใบนี่คิดดูอันที่จ่าย40 บาทนะ ดูดิของเต็มไปหมดเลย
ไม่มีที่ใส่แล้วอะเอาตรง
โอเคนะครับอันนี้ร้านอะไรครับ
เค
KK Toy โอ้โห
ทอย
บอกแล้วบอกว่าคนเรามี20 บาทก็ซื้อได้
ใช่ มี20 บาทกัน อันนี้ก็กอง20 บาท
อันนั้นกระปุกนะคะนั่น9 บาทเอง
9 บาท
บ้าไปแล้ว นี่น่ารักอ่ะ
โอ้โห9 บาท เหมือนมาวันนี้เรามาหาของแบบ
กระดาษเนี่ยก็10 บาท
โอ้โห
ฉก
น้องสบู่กระดาษพี่โบ
โอ้ดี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 
ฉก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 
เราอยู่ชั้น5ชั้นนี้จะเป็นชั้นกล้องลินต้องเดินทางนี้ เดินตรงยาว
เอาไปอีกทางหนึ่งเหรอ
ๆนี่ชั้น 5 ชั้น5นี่จะเป็นส่วนใหญ่เป็นกล้องนะครับ
แฝงมือ
มีการ์ดเกมด้วยนี่พี่โบ
ใช่ก็ถือว่าเป็นเกมเดี๋ยวเราลองไปถามดู ร้านปิดหมดยัง
นี่ไง
นี่ไงเราจะถามโทษนะครับ
ถามเลย
มีอะไร20 บาทไหมครับ อะไรก็ได้ครับ20 บาท
มีแต่ซองใส่การ์ด
เออซองใส่การ์ดอะพี่โฟ
อ๋อมีร้านการ์ดพี่โบ
มีให้นั่งด้วย
ใช่ร้านการ์ดร้านอะไรครับร้านนี้ชื่ออะไรครับ
ร้านนัดการ์ดครับ
นัดการ์ดโอ้โห
การ์ดด้วยเอ้ย
20 บาทก็ซื้อได้ครับครับ
20 บาท
เอา20 บาทครับอะไรก็ได้ครับ20 บาท
อันนี้เป็นซองใส่การ์ดโปเกมอน
อ๋อใส่การ์ดโปเกมอน
อ๋อก็จะมีบอกด้วย
ร้านใส่การ์ดโปเกมอนได้สิคะ20 บาทขอบคุณนะครับ
เอาไปใส่เมจิกได้ด้วยครับ
อันนี้ใส่เมจิกก็ได้ด้วย เฮ้ยใส่เมจิกสิจะรออะไรจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องมาทำอะไรด้วยหลิน
อ๋อ ทำอะไร
เราควรจะต้องมาเปิดการ์ด
เออเดี๋ยวไว้รอบหน้า
20 บาทพี่โบ
วันนี้กูจะจ่าย700กูจะเปิด
ไปไปพี่โบอย่าไปโดนอย่าไปโดน
มอนเตอร์ ไปต่อเอา
เดินไม่ไหวแล้ว
ร้านปิดเกือบหมดแล้วเร็วเดินไปอ้อมทางนู้นก่อนเร็ว นี่
เร็วๆค่ะ
โอ้โหนี่ ปิดเกือบหมดแล้วปิดเกือบหมดแล้ว ตอนนี้เวลาที่เรามาเดินเนี่ยคือตอนนี้ก็คือ 5:30 นะเราก็ไล่ทีละร้านทีละร้านเรามาตั้งแต่บ่าย 3เนาะอยากจะถามร้านเกมไหม พี่ชอบถามร้านเกมอ่ะ มีอะไร20 บาทไหมครับ ได้ครับ20 บาทขอแค่จ่าย20
ได้ค่ะ
บาทแล้วซื้อของได้ครับมีเกมอะไรบ้างครับ
มีเยอะแยะเลยเลือกได้เลยนะคะ แต่ถ้าเคส20 บาทขายได้ไหมขายได้มีเคสโทรศัพท์ก็มีหยิบเลย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอปุ่มนั่นเท่าไหร่อ่ะ
เอาปุ่มๆนี่เหรอคะ20ค่ะ เอาก็ได้ค่ะ
ปุ่มของอะไรอะจ๊ะ
ใช้เพย์4เพย์3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอามา
สีอะไรคะ
สีอะไรพี่บอล
ชมพู
บอลสรุปมันคือ
มีหลายสีนะคะ
เอาสีชมพูครับมา
อันน่ะตีนแมวเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ให้พี่บอลนะ
พี่บอลนี่ถือกล้องทั้งวันร้านอะไรเอ่ย
ใส่ถุงไป
ร้านกลางวิดีโอเกมค่ะ
ทางวิดีโอเกมนะครับโอเค
อ่าว่า
นี่ยังมี20เห็นไหมยังหลงเหลืออยู่ บอลครับถ้าเราถาม Kingdom Come เขาจะมีไหมครับ
ไม่น่าพี่ครับ
ไม่ต้องถาม
ลองถามไหมลองถามไหมโหร้านเขาดังจะตาย
อ่ะพี่โบถามเลยอ่ะพี่โบถาม
ขอโทษนะครับมีอะไร20 บาทไหมครับ ไม่มี
ไม่มีเหรอคะ
อยากจะไปถามย้ำ
โอ้
จะไปถามย้ำเขาอีกว่าเขา
อ๋อใช่
ดูของเขาแต่ละอย่าง
ขายหุ่นเหล็กฮอตทอยตัวมันเลอะ แกไปถาม20 บาทเขาตัวเขาเป็นหมื่น ขอบคุณนะครับ ไปเดินกันต่ออันนี้คือไฮไลท์เลย เขาเรียกว่าชั้นอะไรรู้ป่ะ ชั้นของแพง อันนี้เรา
จืน โอ้ยลินอยากได้ตัวพวกนี้20 บาท
นี่คือ ร้านทอยทูเพ
ลินอยากได้ต้นพวกนี้ 20 บาทอะค่ะ
หรือ หลินว่าเราจะมีอะไร20 บาทไหมคะชั้นนี้20 บาทไม่มีเหรอครับ โอ้โหมันขาดไปกี่ตัวนะ โอ้โหขายได้หลายอย่างเลย
ขาด03ตัวเองพี่โบโหเพิ่มให้หน่อยไหม
เอาแบงค์20ไป3ใบได้ไหม <laughs> โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มาไปกันต่อ มีอะไร20 บาทไหมครับ <laughs> บอกแล้วหลิน ยิ่งสูงค่าเงินยิ่งถูก
แหนบค่ะแหนบ
บอกเขา
จริงแหนบค่ะ20 บาทจริงๆค่ะ
แหนบขาย20 บาทหลิน
เฮ้ย
ก็ยังดูซื้อ
นี่ของจริง
ซื้อครับ
ซื้อค่ะ
ซื้อค่ะ เดี๋ยวนะคะไปเอาไหน
นี่ 20 บาท
โอ้
เฮ้ยทำไมไม่แพงอ่ะถูกจังเลย
ไม่แพงก็เอาไว้แบบอันนี้ไงจับโมเดลไง
เออ
อ๋อ
หลินมาเลือกมาเลยอันหนึ่งมา
หนึ่งมา
20 บาท
เออขอบคุณค่ะ
เฮ้ย20 บาทจริงๆนะเนี่ยเขาเขียนราคาอยู่ วันนี้ก็
เย้
ช้อปปิ้งกันของทั้งหมดนี้นะครับที่ซื้อมาวันนี้บอกตรงบางอย่างของเขาลดราคาให้ทั้งหมดนี้บอกก่อนเลยนะครับพี่โบไม่ได้เอาใช้เองเดี๋ยวเราเล่นเกมแจกกันในเพจเดี๋ยวติดตามรายละเอียดในนี้กันนะครับนี่ยังเดินไม่หมดเลยนะ
อืม
คือบางซอกบางซอยก็ยังเดินไม่ครบ
อือหือ
และก็ที่สำคัญที่สุดคือบางร้านปิดด้วย
ใช่
นี่ยังไม่ได้
วันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะ
ไล่ถามเกือบทุกร้านนะหนิงกับพี่โบเดินกันเนี่ยน่าจะประมาณแค่ 60% เอง
โอ้ยังไม่ถึงแบบ 100%ขนาดนั้น
ไม่ถึง 100%นะวันนี้ที่ทำคลิป20 บาทเพราะอะไรก็เหมือนกับว่าจริงๆคนเราถ้าเราไม่เลือกมากไม่อะไรมากแค่20 บาทอ่ะมันก็มีความสุขแล้วถ้าคุณมีเงินน้อยคุณไม่จำเป็นเฮ้ยจะต้องซื้อของเล่นแพง
ไม่ได้มี moment ที่แบบว่าซื้อ20 บาทแล้วแบบว่ามี moment ที่เจ้าของร้านหรือว่าคนขายของหน้าร้านเนี่ยมาหยิบให้อ่ะ
เออ
มานานแล้วนะ แบบ 20 บาทแล้วให้แล้วเขาเลือกให้แล้วเขาหยิบให้ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆเลยสำหรับวันนี้นะ
เออ นะก็ประมาณนี้
ก็ขอบคุณทุกๆร้านมากเลยที่เอ็นดูนะคะแบบเอาของมาให้พวกเรา
ทุกร้านเลยนะครับ
พยายามหาก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
กราบขอบคุณทุกร้านนะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณจริงๆกับทางตึก Mega Plaza นะครับสะพานเหล็กมาวันนี้เนี่ยต้องขอตึกก่อนนะว่ามาถ่ายทำอะไรกันถ้าไม่งานนี้เขาก็ไม่ให้เราถ่ายทำอะไรได้เลยเนาะ
ค่ะ อือฮึ
วันนี้ต้องขอบคุณทางตึกด้วยนะครับที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำที่นี่ด้วยนะครับวันนี้ท้ายที่สุดแล้วอย่าลืมนะครับกด subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะฮะ
แล้วกดกระดิ่งด้วยครับอย่าลืมนะครับ
จะได้ไม่พลาดนะคะว่าเราไปซ่าที่ไหนต่อ
อย่าลืมคอมเมนต์นะว่าได้ทำอะไรกันบ้างนะอย่าลืมกันโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าไปแล้วสวัสดีขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย